สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอระบบการสั่งของออนไลน์นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าเว็บสำหรับการสั่งสินค้าออนไลน์นะครับ ก็คือมีเป็นหน้าชื่อร้านนะครับ แล้วก็เป็นแคปชั่นบางอย่างนะครับ แล้วก็เป็นข้อความเกี่ยวกับร้านที่เราทำขึ้นมานะครับ ด้านล่างจะเป็นอธิบายเกี่ยวกับร้านนะครับ มีเมนู แล้วก็อ่าเป็นข้อความบอกว่าเมนูทุกชิ้นคือสร้างสรรค์มาอย่างพิถีพิถันนะครับ ลองไปดูการทำงานของระบบกันเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ไปทำการรันโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับนี่ครับ เมื่อทำการรันเสร็จแล้วก็เข้าไปดูเว็บไซต์กันได้เลยครับ ในเบื้องต้นนะครับ ผมก็จะเขียนเป็นแถบเมนูข้างบนจะเป็นเมนูทั้งหมดแล้วก็เกี่ยวกับเว็บไซต์นี้ที่เขียนขึ้นมานะครับ ในหัวข้อเมนูก็จะมีสองที่นะครับที่สามารถกดดูได้ครับ แล้วก็จะมีเมนูในส่วนของตรงนี้แล้วก็จะเป็นตรงด้านนี้ที่เขียนเมนูทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันเลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูให้เลือกนะครับ ตามที่ผมได้แอดไว้ ก็จะมีเป็นรูปภาพนะครับ เป็นชื่อเมนูเป็นราคาส่วนลดนะครับ อันนี้เป็นราคาปกติ แล้วก็สิ่งไหนเป็นที่เป็นเมนูพิเศษนะครับ เราก็จะเขียนว่าให้ขึ้นว่าเมนูพิเศษสุดพรีเมียมนะครับ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับกรณีที่มีส่วนลดสินค้านะครับ และในหน้านี้ครับก็จะเป็นการอธิบายรายละเอียดว่าสินค้านี้นะครับมีลักษณะเป็นยังไงนะครับก็ในส่วนนี้ครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับก็คือเป็นเกี่ยวกับเว็บไซต์ที่เราเขียนขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมก็เขียนขึ้นมาวัตถุประสงค์คือเป็นส่วนหนึ่งของวิชาในการเก็บคะแนนในรายวิชาการเขียนโปรแกรมบนเว็บนะครับ ของมหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับ มาอธิบายในหน้าเมนูนะครับ กรณีที่เราจะจัดการเพิ่มข้อมูลหรือว่าเพิ่มเมนูอาหารเข้าไปนะครับ จากปกตินะครับ เราก็ต้องมาใช้ใน Data Database นะครับ แต่การใช้โปรแกรมของ Database เลยครับ มันจะค่อนข้างซับซ้อนและยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ลองดูกันสักเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเป็น Data ที่เรา แอดเข้าไปนะครับ ให้แสดงอยู่หน้าเว็บนะครับ แต่ถ้าเรามา คลิกเพิ่มในนี้ครับ มันก็อาจจะยุ่งยากไป ผมก็ได้ทำหน้า เมนูอีกเมนูนะครับ ก็คือเป็นสำหรับแอดมินเวลา manage การเพิ่มสินค้าหรือ มีผู้เข้ามาชมแล้วทำการสั่ง หรือ ชื่นชอบสินค้าสมัครเข้ามานะก็สามารถจัดการได้โดยหน้านี้นะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเมนู เข้าไปสักสองเมนูนะครับ นี่ครับก็คือ จะ get มาจากหน้าใน Database ของเรานะครับ เดี๋ยวไปลองเพิ่มกันสักสองเมนูครับ ขั้นตอนแรกก็คืออมาที่หัวข้อ Food ตรงนี้นะครับแล้วกดเพิ่มนะครับ ใน title นี้ก็คือจะเป็นชื่อของเมนูสินค้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นราคาปกติ ตรงนี้เป็นราคาส่วนลดนะครับ แล้วก็สินค้าเราจะเป็นพรีเมียม หรือเป็นธรรมดา ถ้าเป็นพรีเมียมก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ลดราคานะครับ ก็คือสิ้นสุดถึงวันไหนและเวลาไหนนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของสินค้านั้นๆนะครับ และในช่องตรงนี้ก็คือ เป็นการใส่รูปของสินค้าไปครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มกันเลยครับ เพิ่ม เมนูที่ชื่อชื่อว่าชาเขียวกัญชานะครับ ราคา ห้าสิบบาท ส่วนลดไม่มีนะครับ อันนี้เป็นเมนูปกติ แล้วก็รายละเอียดนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยครับ รูปภาพ ในเบื้องต้นนะครับผมได้เก็บรูปภาพไว้ใน โฟลเดอร์ที่ชื่อ app food นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ .jpg นะครับ กดบันทึกได้เลยครับ เมนูก็จะเข้าไปในสู่ใน Database ของเรานะแล้วแล้วนะครับ ลองไปดูเลยครับว่ามาไหม นี่นะครับ เมนูที่เรา add จากหน้าเบราว์เซอร์เมื่อกี้นะครับ ก็จะมาสู่ใน Database ของเรานะครับ และก็จะไปปรากฏบน หน้าเว็บของเรานะครับ ก็คือส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองอีกสักหนึ่งเมนูนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็น มีส่วนลดและเป็นเมนูพรีเมียมนะครับ ไปครับ ราคา หกสิบบาท อันนี้ผมมีส่วนลดครับเหลือห้าสิบห้าบาทนะครับ เป็นเมนูพรีเมียมด้วย โปรโมชั่นก็คือสิ้นสุดที่ ยี่สิบหก นะครับ ในเวลาตรงนี้ครับเราสามารถระบุไปได้เลยนะครับ หรือว่า ถ้าไม่อยากระบุก็ จะมีให้เลือกนะครับ ก็คือหมดเวลาขณะนี้ เที่ยงคืนหกโมงเช้าเที่ยงวันหกเย็นนะครับ ผมเลือกเป็นหกโมงเย็นนะครับ ก็เพิ่มรายละเอียดไปนะครับ เช่นกันครับ รูปภาพผมก็ได้เก็บไว้ในโฟลเดอร์เดิมนะครับ กดบันทึกครับ เมนูก็จะเข้าไปอยู่ใน database ของเราแล้วนะครับ นี่ครับ ไปดูในหน้าเว็บกันครับว่าขึ้นไหม ตรงนี้นะครับก็คือผมได้เขียนใน Database ไว้ถ้าเป็นเมนูพรีเมียมนะครับ ก็คือให้ Order by ก็คือให้เรียงจากเมนูที่พรีเมียมขึ้นมาก่อนนะครับ และส่วนถ้าเรา add เมนูธรรมดาก็ให้ต่อจากด้านล่างไปเลยครับ ลองเข้าไปดูนะครับ detail ข้างในก็อาจจะมีรูปภาพมีชื่อครับ มีราคาส่วนลดนะครับ อันนี้ก็คือคิดค่าเป็นราคาปกตินะครับ ก็เป็นเมนูพิเศษโปรโมชั่นถึงที่ ยี่สิบหก ครับ แล้วก็เป็นรายละเอียดของสินค้านั้นๆครับ กรณีที่อย่างลูกค้าสนใจนะครับ ก็คือสามารถกดลงทะเบียนรับโปรโมชั่นตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ผมก็จะให้ลูกค้านะครับกรอกชื่ออีเมล แล้วก็เมนูที่สนใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คืออ่านข้อตกลงเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวไปลองใส่กันเลยนะครับทั้งนั้นนะครับผมได้เขียนกันคนที่ลงทะเบียนอาจจะใส่ข้อมูลไม่ครบ หรือว่าไม่ได้ติ๊กเมนูที่สนใจ หรือไม่ได้กดตกลงข้อเงื่อนไขนะ ผมก็จะให้แสดงเตือนครับตรงนี้ผมกรณีผมยกตัวอย่างคือผมติ๊กแต่ว่าผมไม่ได้ลูกค้าไม่ได้กดข้อตกลงผมพอลูกค้ากดลงทะเบียนรับโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีข้อความแสดงว่าต้องเลือกช่องนี้ด้วยนะครับ หรืออย่างกรณีที่เราพิมพ์เรากดตกลงเงื่อนไขไปแล้ว แต่เราไม่ได้ติ๊กเมนูที่สนใจนะครับ มันก็จะมีข้อความเด้งมาเหมือนกันครับ ให้ติ๊กเมนูที่สนใจครับ หรือเราติ๊กไปแต่เราลืมใส่อีเมลนะครับ ตรงนี้ก็จะฟ้องเหมือนกันครับว่าไม่ได้ใส่อีเมลไว้กรณีที่ผมใส่ไปครบก่อนนะครับผมติ๊กสักสองเมนูกดตกลงครับทีนี้เมื่อมีคนสมัครเข้ามานะครับ ก็จะให้เด้งมาหน้าขอบคุณนะครับ แล้วก็สามารถกลับหน้าแรกไปดูเมนูทั้งหมดได้นะครับ ในส่วนของ Database ก็จะมีบันทึกเข้ามานะครับ ก็คือเป็นรายชื่อคนที่สมัครเข้ามานะครับ สถานะก็เป็น unapproved อยู่นะครับ แต่ถ้าเรามาจัดการใน Database อะมันก็จะยุ่งยากเหมือนกันครับ จะต้องมาเปลี่ยนเป็นให้เป็น Approve นะครับ เราก็ไปใช้หน้าเดิมครับ ก็คือหน้าเมนูของการจัดการ ในส่วนของอ่า subscription ตรงนี้นะครับ ก็คือคนที่ลงทะเบียนเข้ามานะครับอ๋อพอเรามาดูครับเวลามีคนลงทะเบียนเข้ามา วันนี้ครับเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีแล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็จะระบุว่าลูกค้ามีการสมัครเข้ามา สนใจเมนูกัญชาต้นตำรับชาเขียวมิ้นท์นะครับเราเข้าใจก็กด approve ก็ได้นะครับ คือเรายอมรับแล้ว หรือถ้าลูกค้าอันนี้ก่อกวนมาบ่อยๆครับ เราสามารถแบนได้เลยครับ ผมก็ใส่คำว่า approve ก่อนนะครับแล้วกดบันทึกครับลูกค้าก็จะมีอยู่ในฐานข้อมูลแล้วนะครับ อย่างกรณีถ้าลูกค้าลงทะเบียนเข้ามาใหม่นะครับ ชื่อเดิมอ่าชื่ออาจจะเหมือนกันแต่ผมเขียนให้อีเมลห้ามซ้ำกันนะครับ อย่างกรณีผมลองใส่ไปอีกชื่อนึงนะครับแต่มาเป็นอีเมลเดิมนะครับ คลิกหนึ่งอย่างยอมรับกดตกลงนะครับ ระบบก็จะฟ้องมาว่าในฐานข้อมูลเนี่ยมีอีเมลนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือจะไม่สามารถลงทะเบียนได้ในส่วนของอาการทำงานนะครับ ที่มีการล็อกอินเข้ามานะครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่ในโมเดลนะครับ ก็คือลักษณะผมจะให้เก็บในส่วนนี้ก็คือเป็น name นะครับ ในส่วนตรงนี้ครับอีเมล แล้วก็ status ตรงนี้ก็คือจะเป็น approve inapprove หรือ ban นะครับ ส่วน register ตรงนี้ก็คือเป็นการที่เราจะต้องกดยอมรับเงื่อนไขนะครับ ถึงจะสามารถลงทะเบียนได้ และ full set ก็ครับก็คือเป็นเมนูตรงนี้นะครับ ที่เราต้องการ อธิบายเพิ่มเติมนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ลักษณะการทำงานก็จะคล้ายๆกับ MySQL ของเราปกตินะครับ อย่างของ Django เนี่ยเขาจะใช้การ create ข้อมูลก็คือจะใช้คำว่า insert into นะครับ แต่ของ Django ก็จะใช้เป็นโมเดลแล้วก็ type ตรงนี้นะครับ อย่าง เอส คิว แอล จะใช้เป็น char varchar หรือ int อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ของ Django จะใช้คำว่า char field นะครับ ตรงนี้ max length ในของ เอส คิว แอล ก็จะระบุครับว่าได้กี่ตัวอักษรนะครับร้อย สองห้าห้านะครับ แต่ในของ Django จะใช้คำว่า max length นะครับ และอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นของแอป Food ที่เราเพิ่มนะครับ ก็คือจะเช่นกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็จะให้เก็บ title ตรงนี้เหมือนกันนะครับ price ก็ special price นะครับ ตรงนี้ก็เป็น premium วันสิ้นสุดโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการใส่รูปภาพเข้าไปนะครับ ในส่วนของหน้าจัดการแอดมินนะครับ เราก็ได้เพิ่มให้กับ Django ไปนะครับ ก็คืออย่างอันนี้กรณีเป็นผู้ที่สนใจลงทะเบียนเข้ามานะครับ ผมก็จะให้แสดงเป็นมีเป็นตรงนี้ครับ list display นะครับ ก็จะมีเป็นอีเมล status แล้วก็จะเป็น register at นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ครับ มีชื่อ มีอีเมล มี status แล้วก็ register at นะครับ ก็คือลงทะเบียนณเวลาไหนนะครับ แล้วในบรรทัดที่สองก็คืออสามารถค้นหาอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องนี้สามารถค้นหาชื่อของลูกค้าที่สมัครเข้ามาได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งอย่างครับก็คือสามารถเลือกได้นะครับว่า status เนี่ยเป็น approve inapprove หรือ ban นะครับ ก็คือตรงนี้ครับสามารถเลือกได้นะครับวันนี้มีเรากด approve ไปจำนวนกี่ท่านแล้วนะครับ ก็จะบอกไว้ และในส่วนของอหน้าสินค้าเหมือนกันนะครับ เราก็จะให้โชว์ให้โชว์เป็นแบบนี้เหมือนกันครับใน Display แล้วก็มีจะมี Title มี Price มี Special Price นะครับ มี Is Premium แล้วก็ Promotion Ad นะครับ ก็คือตามตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะแสดงง่ายครับต่อการที่เราจะ manage นะครับ ตรงนี้ก็มีค้นหาเหมือนกัน หรือว่าค้นหาโดยเป็นเมนูพรีเมียมหรือเปล่านะครับ และในส่วนที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ อาจจะตรงนี้อาจจะไม่มีโปรโมชั่นแล้วนะครับ ก็จะติ๊กราคาที่ส่วนลดออกนะครับ แล้วก็ลบโปรโมชั่นออกนะครับ ตรงนี้มีการเปลี่ยนไปได้เหมือนกันครับ สามารถคลิก ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ขอจบ การแนะนำระบบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ